สบายดีพี่น้อง มาพ้อกับสาวลาวสะใภ้ร้อยเอ็ดอีกแล้วเนาะพี่น้อง มื้อนี้นากะปิดร้านครึ่งมื้อเนาะจ้าพี่น้อง เปิดตอนเช้าไปหาเที่ยง ปิดร้าน ก็เลยพาน้องอันดาเนาะจ้า วันหยุดมื้อสุดท้ายของแฟน ก็เลยพาน้องอันดามาเที่ยวจ้า อยู่มุกดาหารเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะจ้า บรรยากาศดีดี เพิ่นกะคิดค่าเข้าไปเบิ่ง เข้าไปถ่ายรูปเนาะจ้า ผู้ใหญ่ 50 บาท เด็กน้อย 20 เนาะจ้าเนาะ มื้อนี้นาก็มากับหลานคนหนึ่ง แล้วก็น้องอันดา แล้วก็แฟนของนาเนาะจ้าพี่น้อง เพิ่นก็สิมีหม่องให้กินข้าว หม่องให้ซื้อน้ำอิหยังนี่ล่ะจ้า บรรยากาศดีเนาะพี่น้อง นามาฮอดกะสิเป็นช่วงบ่ายๆ เนาะจ้า บรรยากาศก็ดี เพราะว่ามื้อนี้ฝนมันตกเนาะจ้า บรรยากาศดีแฮงพี่น้อง พาลูก พาเมีย พาหลานมาเที่ยวไร่จ้า ดอกไม้สวยมาก บ่ฮู้ว่าดอกอิหยังคือกัน
เขาว่ามีเรือเป็ดบ่ อยู่ตรงนั้น
วันหยุดพาน้องอันดา แล้วก็หลานมาเล่นเนาะพี่น้องเนาะ ปิดร้านครึ่งมื้อ นากะใส่แมสตลอดอยู่พี่น้อง แต่ว่าถ่ายคลิปก็เลยเอาแมสออกเนาะจ้ะ ค่าเข้า 50 บาท เด็กน้อย 20 เนาะจ้ะ
ว่ายเลยได้ไหม
สวยมาก บรรยากาศดีเนาะพี่น้อง มื้อนี้บ่แดด เพราะว่าฝนมันตกเนาะจ้ะ มีกังหันลมด้วย ดอกไม้ที่เพิ่นปลูกไว้ก็หลายหลายพี่น้อง บรรยากาศก็ดี ผู้ใดที่คิดว่าอยากมาเที่ยววันพักผ่อน มาถ่ายรูปสวยๆ คู่กับแฟน คู่กับครอบครัว แล้วก็มีน้ำเย็นๆ ให้กินเนาะ เพิ่นก็มีขายชากาแฟอิหยังซี้ บ่อนถ่ายรูปก็หลายเนาะพี่น้องเนาะ ดอกไม้ก็หลาย มีแต่สวยๆ เลย เหมือนกับว่าเราอยู่เมืองนอกเลยเนาะพี่น้อง คันผู้ใดอยากมาแบบว่ามักถ่ายรูป นาแนะนำเลยเนาะพี่น้องเนาะ คือมาบ่อนนี้แบบว่าสิประทับใจแฮง คือนามา นาก็แบบ
พี่น้องไปปั่นเป็ด
อุ้ย สวยแฮง อยากย่างไปบ่อนใดก็อยากถ่ายแต่รูปเนาะจ้ะพี่น้อง เสียดายแต่บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมานำเนาะจ้า ใช้ให้หลานถ่าย หลานก็บ่ปานใดเนาะจ้าเนาะ อันนี้ก็สิเป็นดอกไม้ ดอกไม้สวยสวยพี่น้อง มีหลายจุดแฮง แต่ว่านาก็ย่างบ่ทั่ว เพราะว่าน้องอันดาร้อนแดดเนาะจ้าเนาะ แต่ว่าโชคดีที่มันก็บ่ร้อนแฮงเนาะจ้า แต่ว่าช่วงหลังๆ แดดก็สิออกเนาะพี่น้อง คนก็มาเที่ยวหลายเนาะจ้า มันเป็นมื้อวันหยุด อันนี้นาก็ขึ้นไปถ่ายอยู่อัน อิหยังเกาะ นาก็บอกบ่ถูกเนาะพี่น้อง ถ่ายมุมสูงมาให้พี่น้องเบิ่งจ้า สวยสวย เหมือนว่าเราอยู่ประเทศนอกเลยเนาะพี่น้อง ดอกไม้หลายหลาย กับข้าวก็มีเนาะจ้า เพิ่นก็มีขายหลายอย่าง พาลูกพาหลานมาก็ดีเลยล่ะพี่น้อง นาว่า น้องอันดาก็แล่นบ่เซาเลยจ้า เพิ่นตื่นเต้นเนาะ มีแต่หุ่น มีแต่อิหยังที่เขาเอามาวางไว้เนาะจ้าเนาะ
แดดเริ่มออกแล้วพี่น้อง เสียดายนาบ่ได้เอาขากล้องมาเนาะพี่น้อง บ่ได้เอาแนวถือมา อันนี้ดอกหอนไก่เนาะจ้ะ สวยสวยพี่น้อง วันหยุดวันพักผ่อนมาเที่ยว
ไปในห้องน้ำ ชูกาใจ
อันดาคะ อันดา
มา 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 มาเมืองเนาะ
เฮ้ย มีปลาด้วย มีนู่น มาดูอันนี้ก่อน มาดูอันนี้ก่อน
เดี๋ยว เดี๋ยว ลูกเอาสิจับโออยู่
<coughs>
พ่อไปเยี่ยวก่อน
เหรอคะ ตัวใหญ่ไหม
แม่ใช้ลูกลาว
อ้ายหิวข้าว อ้ายสิกินมาม่ากัน เที่ยวว่า เบิ่ง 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 อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว มานั่งกินก่อน
น้องอันดาก็อยากนั่งเรือเป็ดเนาะพี่น้อง พ่อเพิ่นก็เลยพาลงไปนั่งไปปั่นเล่นเนาะจ้ะ อยากปั่นเองว่าซั่น บ่ยอม บ่ยอมให้พ่อพาปั่น <laughs> ความเก่ง